ฮัลโหล สวัสดีครับนะก็พบกับอาจารย์พัฒน์เนาะนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราไป ดูว่านะครับหุ้นกลุ่มอิเล็กเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆมาดูสภาพ ตลาดโดยรวมเนาะ ก็ตั้งแต่หลังโควิดมานะครับ ตลาดก็ขึ้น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 นะครับ หุ้นใหญ่ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ หุ้นเล็ก หุ้นไซส์กลางเนี่ยวิ่งดีเชียวนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ประมาณสัก ปลายปีที่แล้วนะครับ ตลาดก็เริ่ม พังๆนะครับ หุ้นเล็กก็ลงก่อนตามสูตรนะครับ หุ้นกลางก็ ค่อยๆลงนะครับ หุ้นใหญ่ก็ลงตาม ตอนนี้ จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ หุ้นเล็กหุ้นกลางเริ่มมาแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณของการ ฟื้นตัวนะครับ ต้นรอบที่ ดีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ มาดู ของ เซ็ตเซตกันบ้างนะ อันนี้เป็นรายรายสัปดาห์นะครับ ก็ break high ตรงนี้มา แล้วก็ ยืน นะครับ เหนือเส้น สองร้อย สองร้อย สัปดาห์นะครับ สองร้อย สัปดาห์มาได้ก็ ใช้ได้นะครับ สองร้อย สัปดาห์ มาดูเส้น ห้าสิบ กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ถ้าเกิด ห้าสิบ รอดก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ถ้า week เนาะก็จะประมาณ ห้าสิบ ถ้าเป็น day ก็ สองร้อย นะครับ จะปรับเป็น day ก็ได้ง่ายดี นะครับ เกือบแล้วนะครับ ก็ ยังอยู่ใต้เส้น สองร้อย อยู่นะครับ ชีวิตก็เลยไม่ค่อยจะ สู้ดีกันสักเท่าไหร่นะนะครับ ก็ เราฟื้นนะนะครับ ผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียว อ่า ผมก็ไปดูงบมาเนาะ ก็มีกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า อิเล็กตรอนเรานี่แหละนะครับ งบมันกำไรของเขาอะนะครับ มันมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็พอดีกับ paper ของ เอส ซี บี นะครับ ก็ออกมาพอดีนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ปกติ ในกลุ่ม อิเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะ high season ประมาณสักไตรมาส ไตรมาสสามนะครับ เพราะว่า ผลิตของเยอะๆนะครับ เพื่อรอส่งไปขาย ช่วงปลายปีนะครับ อิเล็กก็เลย ฟื้นตามช่วงนั้นแหละนะครับ งบงบนะนะครับ ก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ปีที่แล้วนี่ เพิ่งเริ่มเปิดเมืองกันนะครับ ตัวเลขก็ออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ กำไรรวมก็เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้ง HANA DELTA KCE นะครับ เพิ่มกันหมดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า มีความยอดเยี่ยมนะครับ ของไทยก็ น่าจะ ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็คือวันมากขึ้นนะครับคำสั่งซื้อเริ่มมาอันเนี้ยช่วงพีคที่บอก เรื่องของเทศกาลของขวัญเนาะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตด้วยนะครับ ทั้ง Delta KCE HANA ก็ เพิ่มเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ อ่าแล้วก็วัตถุดิบเริ่มลงนะครับ คือจริงๆ พอพอจีนนะพอจีนเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเนี่ยความต้องการในพวก raw mat อะไรพวกนี้ก็หายไป เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยถ้าจีนเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเงินเฟ้อก็ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับพวกราคาวัตถุดิบก็ไม่ได้ไม่น่าจะแรงอะไรกันมากมายนะครับ แนวโน้มอุตสาหกรรมอิเล็กเราก็ต้องไปดูว่าเขาเอาอิเล็กไปทำอะไรนะครับมันก็จะเป็น เรื่องของ auto นะครับเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของมือถือนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มอื่นๆตอนนี้ก็มีกลุ่มใหม่เข้ามานะครับก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ ทำ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็จะใช้พวก จี พี ยู นะครับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ค่าไฟนะครับส่วนค่าไฟก็ยังแพงๆอยู่เพราะอะไรเพราะว่า ค่า เอฟ ที เนาะก็คือเหมือนเขาปรับขึ้นมานะครับเพื่อชดเชยนะครับไอ้ ที่ ตอนช่วงน้ำมันแพงรอบหน้าแล้วก็ ไม่มีรัฐบาลเนาะก็เลยไม่ได้ต่ออายุเรื่องของดีเซล เข้ามานะครับตัวดีเซลก็จะ น้ำมันพุ่งปื๊ดเลยนะครับปกติเนี่ยเขาก็ เขาก็จะเอา ในส่วนของเบนซินนะครับส่วนต่างนี่แหละนะครับไปชดเชยดีเซลนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีรัฐบาลนะก็ไม่มีไม่มีใครเซ็น ไม่มีใครเซ็นพวกมาตรการนะครับ โอเค อันนี้ของทั้งกลุ่มนะนะครับก็มีการเติบโตอัตรากำไรสุทธิก็ดีขึ้นแหมมันช่าง ยอดเยี่ยมจริงๆนะ นะครับ เดลต้านะฮะก็ก็ก็เติบโตได้ดีนะครับ เดลต้าเนี่ยสินค้าก็จะเน้นพวก อ่า power นะฮะ ตอนนี้ที่มันโตดีๆเลยก็คือที่ใช้ใน พวก cloud นะครับแล้วก็รถยนต์ อี วี นะครับก็เลย กลายเป็นหุ้น growth นะครับแต่ พี อี ก็แพงแพงนะครับ HANA KCE นะครับ พี ซี บี เนี่ยมันก็ยังใช้พวกอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ อย่างที่กลุ่มนะก็จะเป็นเรื่องของ auto มือถือคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ เค ซี อี นะครับก็จะ คล้ายๆคล้ายๆ HANA นะครับ โอเค ผลประกอบการนะครับก็คาดว่าจะ ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีแต่ละเจ้าก็อย่างที่บอกก็คือขยายโรงงานเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้กำลังผลิตเพิ่มอีก ยี่สิบ เปอร์ เฉพาะส่วนที่เป็น อี วี นะครับ KCE นะครับ ก็พวก Laser Drill เข้ามา HANA ก็ Silicon Carbide เพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนก็เริ่มลดลง แม่มันช่างเยี่ยมจริง Delta นะนะครับ Delta ก็เติบโตเรื่อยๆ แต่เห็นว่าหลังๆเนี่ยก็การเติบโตก็ไม่ใช่ตัวเลขแบบโอ้ยเท่าตัวปึ้ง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 เหมือนแต่ก่อนนะครับ HANA นะฮะ HANA นี่จะมีความขึ้นขึ้นลงลงตามออเดอร์นะฮะ เป็นตัวที่เดาทางยากนะฮะ Delta ยัง smooth กว่านะครับ KCE นะครับ KCE นี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามเทรนเหมือนกันนะฮะ ถามว่าทำไมลงแรงเนี่ยดูสิ อันนี้เป็นเทรนของเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เขาก็คาดการณ์กันแหละเนี่ยลงมา low ขนาดเนี้ยมันก็น่าจะต่ำสุดได้แล้วนะครับ มันก็จะมีรอบๆของมันเนาะ รอบหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ โอเค นี่ทั้งโลกนะ เขาคาดการณ์ว่าที่โตก็จะเป็นพวก เอ ไอ นะครับ พวกแล้วก็พวก อี วี นะครับ รถยนต์ทั้งโลกก็ยังเติบโต แต่มือถือเนี่ยเริ่ม drop แล้วนะนะครับ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เกาะกับ อี วี นะครับ อย่าง Delta กำไรก็จะกระโดด auto auto มันก็พอโตแหละนะครับ แต่มันก็ไม่ได้โตเยอะมากนะครับ สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนเนี่ยพอทุกคนมี smart กันหมดแล้วนะครับ ยอดขายก็จะเริ่ม drop ๆกันลงไปนะฮะ การแข่งขันก็สูงขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ส่วนแบ่งสมาร์ทโฟนนะครับ Apple เอา Apple ลดลงเนาะ Samsung Samsung อย่างเบอร์หนึ่ง Xiaomi ก็มานะครับ แม่ช่างเยี่ยมจริง แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับ ก็เริ่มตีตีตลาดได้พอสมควรนะครับ อ่านี้เรื่องของค่าลงค่าแรงนะฮะ ทีนี้อันไหนอันไหนดีสุดนะครับ อันไหนดีสุดนะครับ ก็ KCE นะครับ KCE ก็ต้องเรียกว่ารถยนต์นะครับ ก็น่าจะเริ่มมา พี อี ก็ถูกกว่าเพื่อนนะฮะ คือ HANA เนี่ยแล้วก็ Delta นะครับ ก็คือแบบค่อนข้างแพงนะครับ พี อี นี่คือหุ้น growth นะเนาะ <laughs> ส่วน HANA ก็จะแบบเออ พี อี ถูกหน่อยนะครับ แต่เขาก็มองเนี่ย อันนี้ KCE ยัง laggard เพื่อนอยู่นะครับ HANA วิ่งไปแล้ว Delta นี่คือล้ำไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำตัว KCE ดีกว่านะฮะ ก็เลยน่าจะทั้งเรื่องการเติบโตเรื่องของ valuation นะครับ ที่ยังพอไปได้นะฮะ อ่ะ มาดูกราฟกันดีกว่านะครับ Delta Delta อ่ะ ก็ขึ้นไปเยอะพอสมควร พี อี แปดสิบ ขอโทษ KCE อืม กราฟสวยเชียวนะฮะ อ๋อ ขาขึ้นดีนะครับ HANA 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 นี่ก็มาพร้อมกำไรนะครับ แล้วก็มันก็จะมี ไฮ อยู่ตรงนี้นะครับ รอ รอเบรกกันอยู่ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ เออเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวในงบ แล้วก็เห็นนะพอ งบประกาศปุ๊บราคาก็เด้งๆขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ